คลิปเดียวประกวดได้เบิดปี
น่าจะตัดอาทิตย์หน้านี่แหละค่ะ
รุ่นเดียวกันจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
นะคะ อันนี้รุ่นเดียวกันสีฟ้านะ
ค่ะ ขอทราบความเป็นมาหน่อยได้ไหมคะว่า มาเริ่มปลูกกล้วยได้ยังไงคะเริ่มจากท่านประธานก่อนเลยค่ะ
โอ้ครับ ความเป็นมาในการปลูกกล้วยนะครับ ของผมนะครับก็ อดีตครับก็ รับราชการครับเป็นข้าราชการครูบรรจุมาเมื่อปี 2521 นะครับและมาเกษียณเมื่อปี 2556 นะครับ ก็มี ได้มีภรรยานะครับเป็นเกษตรกร ก็เลยพาภรรยานั้นทำเกษตร ทำมาเรื่อยๆครับทำมาเรื่อยๆแต่ว่า ทำมาแล้วก็ส่วนมากจะไม่ประสบผลสำเร็จหนึ่งเราทำส่วนมากเราจะทำตามกระแส แต่ก็ว่าตรงนี้ดีก็ปลูกตรงนี้ไม่ดีก็ปลูกนะครับพอปลูกไปแล้วมันก็ไม่ได้ราคาเพราะเราไม่รู้ราคา ตลาดก็ไม่มีราคาก็ไม่รู้เราก็ปลูกไปนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากก่อนเกษียณนะครับ รู้สึกว่า ทั้งส่งลูกเรียนทั้งทำการเกษตรมันก็มีแต่ค่าใช้จ่ายนะครับเกษตรก็ขาดทุนกู้มาก็พอแต่เอาเงินส่งลูกไปพอนั้นก็ไม่มีอีกก็ไปกู้มาอีกครับ <laughs> ข้าราชการครูกู้ไปจนมาวันหนึ่งนะครับ มาวันหนึ่งนะครับ ก็ก่อนที่จะเกษียณตั้ง1 ปีเนี่ยก็มีทางบริษัทของญี่ปุ่นนะครับ โดยการแนะนำของ น้องสาวเนี่ยแหละครับให้มา ปลูกกล้วยให้ได้ไหม เราก็ตั้งใจนะครับว่าปลูกกล้วยได้ไหมเนี่ยเราก็รับฟังนะครับเพราะว่าเราเคยถูกหลอกมาหลายครั้งแล้ว นะครับเขาก็บอกว่าเขาจะประกันราคาให้ เรื่องตลาดเขาจะหาเป็นคนหาเองแต่เรื่องปลูกนั้น ให้คุณรวม จับกลุ่มให้ได้ นะครับไม่ปลูกแปลงเดียวให้หลายๆกลุ่มรวมกันแล้วมาปลูกนะครับผลปรากฏว่าปีแรกกับปลูกได้สัก 3-4 คนแล้วครับ มีขายได้ผมคนเดียวครับ ผมก็คิดว่าเขาจะมาซื้อหรือเปล่าเนาะเขาก็เอารถตู้ไอ้ปิกอัพมาอย่างดีแล้วมาซื้อจนหมดแล้วครับ หลังจากนั้นเกษตรกรเห็นนะครับเห็นว่าเขามาซื้อจริงเขาไม่หลอกก็เลยได้รวมกลุ่มกันมาปีต่อๆมาก็ผลผลิต เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนได้ล้นตู้แล้วครับ <laughs> จนถึงขนาดล้นตู้เลยครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปที่เราทำไมถึงมาปลูกกล้วยหนึ่ง มีตลาด สองรู้ราคา สามรู้เงื่อนไข สี่ รู้มาตรฐานในความต้องการของตลาด แล้วก็ห้าเราต้องรู้ว่าเราต้องปลูกแล้วต้องให้มีความสม่ำเสมอตามที่ตลาดต้องการอันนี้เป็นวัตถุที่เรารู้ก่อนปลูกนะครับเพราะนั้นเราได้เปรียบ ครับ สำหรับรายได้นะครับเราพูดเรื่องรายได้ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะขอเสริมอีกนิดนึง อันนี้เรื่องรายจ่ายต่อไร่นะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ตรงนี้นะก็เป็นประเด็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นว่าปลูกไปรายได้ถ้าเกิดว่าลงทุนประมาณสัก ได้ไร่ละ 80,000 ลงทุนสักแสนนึงมันไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ค่าใช้จ่ายในการลงทุนในเบื้องต้นเลย ถ้าเรายังไม่มีหน่อเลยนะครับ ไม่มีหน่อปลูกเลยนะครับ ในหนึ่งไร่เนี่ยนะครับ ต้นทุนของการปลูกกล้วยเนี่ยครับ ไม่เกิน 20,000 บาท ต่อไร่นะครับ ถ้าเรามีหน่อ ก็น่าอยู่ไม่เกินประมาณสัก10,000ถึง 15,000เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือเป็นต้นทุนรวมทั้ง ค่าน้ำมันค่าปุ๋ยค่าดูแลนะครับ อันนี้ต่างๆนะครับ รวมหมดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ประมาณนี้การลงทุนต่อไร่นะครับ นี่ถือว่าการลงทุนต่อไร่นี้เราน้อยมากนะครับ แต่ทีนี้จะทำให้ได้220ไหม ต่อเครือไหม หรือจะทำให้ได้200หรือจะได้150มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเราละทีเนี้ย เทคนิคของเราแต่ละคนนะครับ อันนี้ผลผลิตโดยรวมของเราเนี่ยนะครับไร่หนึ่งก็ตกประมาณสัก 80,000นะครับ ของ8 5 40ชัยภูมิเรานี่ก็ตกรวมกันแล้วประมาณ500ไร่ครับ5 8 40ประมาณ40 ล้านบาทประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นที่ปีที่เราทำได้ ฟูที่สุดนะครับ500ไร่ไร่ละ 80,000 5 8 40ประมาณ40 ล้านนะครับ ประมาณนั้นนะครับ